เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดูการกระทำของเจ้าเกล เอา เอาแล้วครับ
เออ
พี่ทำอะไรอ่ะ
กูไม่อยากได้แรงๆกับมึงนะฮะ
พี่เก่ง จะขอร้องพี่ทำอะไร
ขอร้องเหรอ
ช่วยด้วยพี่เกล
เจ้าพิกุลพยายามขัดขืนหวังจะหลบหนี เอาแล้วครับ เอาเฮ้ย เอา เฮ้ยหญิงเมื่อจะสู้ชายได้ หมดเรี่ยวหมดแรงเลยครับ โอ้โห เอาแล้วครับ เฮ้ย และแล้ว